บ้างานมาก ระวังนะปาหนันจะทิ้งแกไปมีคนใหม่
ไม่หรอกค่ะคุณพ่อ หนูน่ะรักพี่มิ้ว พ่อ เข้ามาทำไมไม่เคาะประตู ขยับมานี่หน่อยสิคะ หนูมีอะไรจะบอก
หนูอยู่ไหนอะลูก
ขยับมาอีกนิดค่ะคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อทำอย่างนี้ได้ไงคะ
ปาหนันเป็นอะไร
น้องดาววีคิดสมาย
ได้ อืม คิดถึงเหมือนกัน อยากกินเปล่า เดี๋ยวทำให้นะ โอเคค่ะพี่เช็ค รักนะ เดี๋ยวเจอกัน
คุณพ่อครับ เปิดผ้าแล้วอย่าเพิ่งลืมตานะครับ เพราะสายตามันจะยังสู้แสงไม่ได้
อืมอ๋อ
คุณพ่อครับ ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งลืมตา ใส่แว่นกันแสงก่อนครับ คุณพ่อครับ ค่อยๆลืมตานะครับ
พี่มิ้ว อาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
อืม เห็นหมอบอกว่าดีขึ้นแล้วนะ เป็นไงครับคุณพ่อ
มันดีขึ้นนะ แต่มันยังเห็นเป็นลางๆ เป็นเงาๆ ยังไม่รู้ว่าวัตถุข้างหน้าเป็นอะไร
ไม่เป็นไรนะคะคุณพ่อ สักวันคุณพ่อก็จะกลับมามองเห็นเหมือนเดิมนะคะ
ขอบใจนะปานัน พ่อก็อยากจะกลับมาเห็นเหมือนเดิม จะได้เห็นหลาน เออ แล้วเมื่อไหร่จะมีหลานให้พ่ออุ้มเนี่ยหึปานัน มิว
เออพอดีช่วงนี้ผมทำแต่งานนะครับคุณพ่อ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
บ้างานมาก ระวังนะปานันจะทิ้งแกไปมีคนใหม่
ไม่หรอกค่ะคุณพ่อ หนูน่ะรักพี่มิ้ว
พี่ก็รักเธอมากเหมือนกันปาหนัน เออคุณพ่อครับ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะ
อืม
พี่ไปทำงานก่อนนะปาหนัน
ค่ะ
ฝากดูแลพ่อด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ หุยมาแล้วเหรอคะที่รัก
ปานัน ปานันลูก ไปดูซิว่าใครมา
เข้ามาเลย
ปานันเอ้ย
ได้ยินแล้วค่ะโอ๊ยน่ารำคาญจริงเลย พี่ปาเฮ้ย มีคนอยู่ด้วยเหรอ ใครอะพ่อพี่มิว มันมองไม่เห็นหรอก มันตาบอด
ใครมาลูกปาหนัน
เพื่อนค่ะคุณพ่อ
ผู้หญิงผู้ชาย
ถามอะไรนักหนาผู้หญิงค่ะ คุณพ่อคะโอวัลตินค่ะ
ขอบใจลูก
วันสวัสดีคุณพ่อเร็ว
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีลูกกินอะไรกันมายัง
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อคะเดี๋ยวหนูไปทำธุระข้างบนแป๊บหนึ่งนะคะวันรอพี่อยู่ตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
ขึ้นไปข้างบนกัน
ขอโทษขอโทษหนูวัน
อะไรเนี่ย
ขอโทษ
อี
เออเพื่อนมากไหม
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ โอวัลตินมันร้อน เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรค่ะ หืม ร้อนมากเลยนะคะคุณพ่อ แป๊บหนึ่งนะคะคุณพ่อ แป๊บหนึ่ง ได้แล้วค่ะคุณพ่อ นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
ขอบใจมากนะลูก รสชาติมันแปลกๆอะ
ไม่แปลกหรอกค่ะ คุณพ่อคิดไปเองหรือเปล่า กินเยอะๆเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ อย่างนั้นแหละ
คุณหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวดวงตาคุณพ่อจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วดวงตาคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันก็ยังเห็นลางๆอยู่นะ เออ มิว เมื่อวานมีคนมาหาปาหนันด้วย
น่าจะเพื่อนเขามั้งครับ
แต่พ่อเห็นเป็นเงาเหมือนมีผู้ชายด้วยนะ พ่อว่ามันแปลกๆนะมิว
พี่มิว วันนี้เหนื่อยไหม เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะ
อ๋อไม่ต้อง เดี๋ยวพี่ไปเอาเองก็ได้
ปาหนัน เมื่อวานพ่อเห็นเพื่อนหนู เหมือนจะเป็นผู้ชายนะลูก
คุณพ่อ สงสัยคุณพ่อจะเห็นเป็นภาพซ้อนมั้งคะ ไม่มีหรอกค่ะ
สงสัยพ่อจะคิดไปเองมั้ง
สงสัยจะอยู่บ้านหลังนี้ร่วมกันไม่ได้แล้วมั้ง คุณพ่อคะขยับมานี่หน่อยสิคะ หนูมีอะไรจะบอก
อะไรอะลูก
ขยับมานี่เถอะค่ะ
อ๋อ ได้
อีกนิดค่ะคุณพ่อ
ไม้เท้าพ่อไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมานี่อีกนิดค่ะ
ปาหนัน หนูอยู่ไหนอะลูก
ขยับมาอีกนิดค่ะคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อทำอย่างนี้ได้ไงคะ
ปาหนันเป็นอะไร
ปาหนันพ่อขอโทษ
คุณพ่อจับหน้าอกหนูทำไมอ่ะ
ปาหนันไม่ได้ตั้งใจปาหนัน
อะไรหรอปาหนัน
ก็คุณพ่อคุณนะสิลวนลามปาหนันปาหนันไม่กล้าอยู่ที่นี่แล้ว
คุณพ่อ คุณพ่อทำอย่างนั้นเหรอ
พ่อไม่ได้ตั้งใจนะลูก พ่อขอโทษ
คุณต้องเอาพ่อคุณไปไว้บ้านพักคนชรา ไม่อย่างนั้นอ่ะจะเป็นปาหนันเองที่จะเป็นฝ่ายไป
ปาหนัน
ใครมาเหรอปาหนัน
โอ้ยคุณพ่อมีที่ไหนกันล่ะคะไรเดอร์เข้ามาส่งของ โอ้ยเมื่อไหร่จะไปบ้านพักคนชราสักที
มิว แกรีบมาเลยนะ พ่อบอกแล้วพ่อไม่ได้โกหก
พ่อ เข้ามาทำไมไม่เคาะประตู
เออขอโทษ พอดีพ่อเอาที่นอนเข้ามาเก็บให้
พ่อหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พ่อจะเข้ามาพ่อก็เคาะประตูสิคะ
เออพ่อขอโทษลูก พ่อไม่ได้ตั้งใจ
พ่อพ่อไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วเหรอ
เออ อ๋อใช้ใช้ลูก แต่ว่าพ่อหาไม่เจอ พ่อก็เลยคำทางขึ้นมา
อ๋อค่ะพ่อผ้าปูนี้ไม่ใช่ของหนูพ่อไว้ข้างล่างนั่นแหละถ้าออกไปแล้วก็ปิดประตูให้หนูด้วยนะคะ พี่มิวทำไมวันนี้กลับเร็วอะคะ
ก็กลับมาดูให้เห็นกับตาไงปาหนัน
ว่าไงล่ะ ไหนบอกว่าเป็นแค่คนส่งของ
เออพ่อพ่อมองเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็สักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แล้วเธอสองคนขึ้นไปทำอะไรกัน
เออไม่มีอะไรนี่คะไม่มีอะไรสักหน่อย
ไม่มีอะไรหรอปาหนัน แล้วนี่อะไร
พี่เช็ค
อย่ามายุ่งกับผม ผมมีลูกมีเมียแล้ว
พี่เช็ค พี่เช็ค
ปาหนันที่ผมทำงานหนักทุกวันนี้ก็เพื่อคุณ ผมขอแค่ความซื่อสัตย์แค่นี้คุณทำให้ผมไม่ได้เหรอ
พี่มิวปาหนันขอโทษ ให้โอกาสปาหนันนะคะ พี่มิวปาหนันสัญญาว่าปาหนันจะไม่ทำแบบนี้อีก มันแค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบอะพี่มิว
ไป ของที่มันเสีย มันอาจจะซ่อมได้ แต่ความรู้สึกและความไว้ใจ มันเสียไปแล้วมันซ่อมไม่ได้นะปาหนัน
พี่มิวปาหนันขอโทษ
นับตั้งแต่วันนี้เราเลิกกัน
พี่มิวไม่นะทำแบบนี้
ออกไปปาหนัน
พี่มิว
ลูกค้าต้องลงมารับเองค่ะ
ถ้าเธอไม่เอาขึ้นมาให้ฉัน ฉันก็ไม่จ่ายเงิน เธอเป็นแค่พนักงานส่งของ ฉันบอกมาส่งให้ถึงมือ ก็ต้องถึงมือสิ
คุณไม่รู้กฎบริษัทเหรอคะ หรือว่าไม่มีสมอง
ปากแบบเนี้ยมันต้องเอาน้ำล้าง โอ้ย ร้อนเป็นบ้าเลย
เอ้า เพิ่งกลับมาจากหน้างานเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แล้วเป็นอะไรทำไมดูหงุดหงิดจัง
ก็รปภข้างล่างนะสิ ขอแลกบัตรอยู่ได้ ฉันบอกว่าฉันเพิ่งมาทำงานอาทิตย์แรก ยังไม่ได้บัตรพนักงานก็ไม่ยอมฟัง โดนฉันเฉดไปชุดใหญ่เลย คนยิ่งร้อนๆอยู่หงุดหงิด
อ่าใจเย็นๆ เขาก็แค่ทำตามหน้าที่ของเขาแหละ อย่าไปถือสาเขาเลย
โอ๊ย จะใครก็ช่างอ่ะ ถ้าไม่ได้ดั่งใจฉัน ฉันก็เชงหมดแหละ
เออนี่ นี่ก็จะเที่ยงแล้ว กินอะไรกันดี
อืม ฉันยังไม่หิวอ่ะ งานก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จ กินแค่ชานมไข่มุกก็พอ
อืม งั้นฉันเอาด้วยแล้วกันแก้วหนึ่ง งานฉันก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันเลยอ่ะ
ได้ได้ ฮัลโหล
ฮัลโหล ถึงแล้วค่ะลูกค้า
ถึงแล้วเธอจะมาบอกฉันทำไม เธอก็ขึ้นมาฉันสิ ไม่เห็นหรือไงที่ฉันเขียนไปให้อ่ะ ว่าให้เอาขึ้นมาให้ที่ออฟฟิศด้วย
เออแต่มันขึ้นไม่ได้นะคะ ปกติเราก็ส่งแต่หน้าออฟฟิศ ลูกค้าต้องลงมารับเองค่ะ
ไม่ ฉันไม่ลง ถ้าเธอไม่เอาขึ้นมาให้ฉัน ฉันก็ไม่จ่ายเงิน
เออเดี๋ยวค่ะลูกค้า คุณลูกค้าคะ
ออม ลงไปเอาเถอะ แค่นี้เอง
ไม่ ฉันเสียค่าส่งไปตั้งเท่าไหร่ เขาก็ต้องเอาขึ้นมาให้ฉันสิ
เอองั้นเดี๋ยวฉันลงไปเอาให้นะ
ไม่ต้อง นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเธอลงไป ฉันจะเฉ่งเธออีกคน ดูสิว่าใครจะแน่กว่ากัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณ ไม่ทราบว่าติดต่อส่วนไหนเหรอครับ
พอดีฉันจะเอาชานมขึ้นไปส่งลูกค้าบนออฟฟิศนะคะ
อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับ ที่นี่มีกฎว่าห้ามคนนอกที่ไม่ได้ติดต่องานขึ้นไปบนออฟฟิศนะครับ
งั้นสักครู่นะคะ ทำไมไม่รับเนี่ย ฉันขอขึ้นไปแป๊บเดียวนะคะ
เออไม่ได้ครับคุณ ผมให้ขึ้นไม่ได้จริง
ฉันต้องขึ้นไปค่ะ ไม่งั้นฉันก็ไม่ได้เงินนะคะ
ๆไม่ได้ครับคุณไม่ได้
รปภ มีเรื่องอะไรกัน
เออท่านประธานสวัสดีครับ พอดีคนส่งอาหารคนนี้เขาจะขึ้นไปบนออฟฟิศนะครับ ผมห้ามแล้วเขาก็ไม่ฟัง
คุณคะ พอดีว่ามันเป็นกฎของบริษัทเรา กรุณาปฏิบัติตามด้วยนะคะ
กฎฉันก็เข้าใจค่ะ แต่ลูกค้าบอกว่าถ้าฉันไม่ขึ้นไปส่งเขาจะไม่จ่ายเงินฉันค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอยืมเสื้อเธอหน่อยนะ แล้วเธอไปรอตรงนู้น เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอ่อคุณออมครับ พอดีคนส่งอาหารเขามาส่งอาหารแล้วอะครับ รบกวนคุณออมไปรับหน่อยนะครับ
ก็ฉันบอกให้เอาขึ้นมาให้ไง พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เอ่อแต่มันเป็นกฎของบริษัทนะครับ
ได้ กดเหรอ ถอยไป เธอใช่ไหม ที่กล้าให้รปภไปตามฉันลงมา
ใช่ ฉันเอง จะทำไมเหรอ
อ๋อ ก็ไม่ทำไมหรอก ฉันเป็นคนจ่ายเงิน เธอเป็นแค่พนักงานส่งของ ฉันบอกมาส่งให้ถึงมือ ก็ต้องถึงมือสิ
แต่คุณเป็นพนักงานที่นี่ คุณไม่รู้กฎบริษัทเหรอคะ หรือว่าไม่มีสมอง
เธอว่าใครไม่มีสมอง ได้ เอามานี่ ปากแบบเนี้ยมันต้องเอาน้ำล้าง
เอ่อเอ่อท่านประธานเป็นไรไหมครับ
อะไรนะ ท่านประธาน ใช่ ฉันคือประธานบริษัท
เออคุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ฉันขอโทษคุณนะคะ ที่ทำให้คุณมาเดือดร้อนแทน
ฉันต้องขอบคุณคุณซะอีก ที่ทำให้ฉันเห็นธาตุแท้ของพนักงานบริษัทฉัน ท่านประธานคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะท่านประธาน หนูขอโทษนะคะ ฉันไล่เธอออก ท่านประธาน หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ ให้โอกาสหนูเถอะนะคะ อย่าไล่หนูออกเลย เธอฟังไว้ให้ดีๆนะ ทุกๆคนมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่มีใครสูงหรือต่ำไปกว่ากัน ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานบริการ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นขี้ข้าของเธอ ค่ะ ท่านประธาน ไปเก็บของแล้วออกไปจากออฟฟิศของฉันเดี๋ยวนี้ ค่ะ ไม่ได้เลย